สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .1 ที่รักทุกคนเลยนะครับ เรามาต่อกันที่ exercise ต่างๆ เริ่มต้นกันที่ exercise J นะครับ โจทย์เขาก็บอกว่า fill in the blanks correctly แปลว่าจงเติมช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ blanks คือช่องว่าง correctly ให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูจะดูในข้อที่ 1 นะครับ เป็นตัวอย่างให้นักเรียน ข้อที่ 1 นี้นะครับเขามี zero มาให้นะครับ มี one แล้วก็มี three นักเรียนพอเดาได้ไหมครับว่า 2 ช่องนี้นะครับ คือจำนวนอะไร zero one แล้วก็ต้องเป็น two นั่นเองนะครับ two three สุดท้ายเป็น four เท่านี้เองเรียบร้อยแล้วสำหรับในข้อที่ 1 อีกข้อหนึ่งนะครับ เอาเป็นข้อที่ 4 ก็แล้วกัน ข้อที่ 4 five six eight สองช่องนี้ควรเป็นอะไรดีครับ five six seven ใช่ไหม seven นั่นเองอ่ะ หนูก็ใส่ลงไป seven eight อันนี้ควรเป็นอะไร nine นะอ่ะ nine ให้หนูเขียนเองนะลูก Exercise ต่อไปคือ exercise K เขาบอกว่า let us count count แปลว่านับนะครับ ให้พวกเรานับนั่นเอง ข้อ 1 นะ count forward คือการนับไปข้างหน้านะครับ ในข้อที่ 1 ตรงนี้นะ zero one แล้วควรเป็นอะไร ควรเป็น 2 ใช่ไหม 3 แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนเสร็จ แล้วถ้าขึ้นต้นด้วย four ล่ะ ก็ควรเป็น five six seven แล้วก็ <coughs> ต่อไปเรื่อยๆ จนเสร็จนะครับ เรียบร้อยเท่านี้เอง ต่อไปเขาบอกว่า count backward ก็คือให้เรานั้นนับถอยหลัง อ่ะในข้อที่ 1 นะครับ 10 9 แล้วก็ต้องเป็น eight seven ที่เหลือนะ you can do it นักเรียนสามารถทำได้ทำต่อไปนะลูก แล้วถ้าเริ่มต้นด้วย six ล่ะ six แล้วก็ต้องเป็น five four and then What number? You can do it. นักเรียนทำได้อยู่แล้วเติมต่อไปให้เสร็จเลยนะครับ ในหน้าที่ 12 หน้าต่อไป exercise L exercise นี้นะครับ เขาก็บอกว่า circle the greatest number and cross the smallest number. จงวงกลม circle วงกลมอะไร วงกลม the greatest number จำนวนที่มีค่ามากที่สุด และจง cross คือจงกา นะ กาคือเครื่องหมายนี้นะครับ the smallest number จำนวนที่มีค่าน้อยที่สุด ดูตัวอย่างในข้อที่ 1 นะครับ จำนวนที่มีค่ามากที่สุดคือจำนวนอะไรเอ่ย ระหว่าง 5 9 1 and 7 คือ 9 ใช่ไหมครับ นักเรียนก็ต้องวงกลมที่ 9 คือ 9 เพราะว่า 9 นั้นมีค่ามากที่สุด ส่วนจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดล่ะ เขาให้กากบาทจำนวนนั้นคือจำนวน 1 นักเรียนก็กากบาทลงไป เท่านี้เองนะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่ 6 จำนวนที่มีค่ามากที่สุดคือ 7 นักเรียนก็วงกลมลงไปเลยนะครับ แล้วจำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดล่ะ คือ 0 นักเรียนก็กาลงไปเท่านี้นะครับ ต่อไป exercise M โจทย์บอกว่า arrange the numbers in order ก็หมายความว่าจงเรียง arrange นะครับ เรียงลำดับจำนวนต่างๆให้ถูกต้อง จำนวนนั้นอยู่ในดอกไม้นี้นะครับ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า begin with the greatest number. Begin คือเริ่มต้นนะ เริ่มต้นด้วยจำนวนที่มีค่า greatest คือมากที่สุด นักเรียนก็ต้องดูก่อนว่าจำนวนที่มีค่ามากที่สุดคืออะไร คืออะไรลูก คือ 8 นะ ในดอกไม้ดอกนี้ 8 ต่อไปนะครับ ก็ไปเป็นเลขที่มีค่าน้อยรองลงมา คือเลข 7 ใช่ไหม แล้วเลขอะไรที่เหลือหนูก็เติมเอาเองต่อไปนะครับ ต่อไปในข้อที่ 2 begin with the smallest number ก็คือ begin เริ่มต้นด้วยจำนวนที่มีค่า smallest คือน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ หนูก็ต้องดูว่าจำนวนอะไรน้อยที่สุดในดอกไม้ดอกนี้นะ นั่นก็คือ zero zero อะไรมีค่ามากกว่า 0 นิดนึงนะครับ ก็คือ 2 และที่เหลือหนูก็ลองดูนะ เอามาเติมในช่องว่างตรงนี้ให้ถูกต้อง ต่อไปนะครับในหน้าที่ 13 ก็จะมีรูปภาพนะ น้องลิงหลาย ๆ ตัวเลยกำลังปีนบันได แล้วก็แต่ละตัวก็จะอยู่ในลำดับขั้นต่างๆนะโจทย์เขาบอกว่า fill in the missing ordinal numbers start from the top หมายความว่าจงเติมจำนวนลำดับที่ต่างๆ ordinal numbers ที่หายไปคือ missing โดยเริ่มจากด้านบนสุดนะครับ อ่ะ หนูก็มาดูในรูปนี้นะครับ ด้านบนสุดคือ top นะ top หมายถึงด้านบนสุด ด้านบนสุดนี้จำนวนที่หายไปคือตัวเลข 1 นะ ภาษาอังกฤษคือ first ตัวเลขนั้นคือเลข 1 นั่นเองนะครับ แล้วเราก็ต้องใส่ตัวย่อด้วย ตัวย่อนี้เอามาจากไหน เอามาจาก 2 ตัวสุดท้ายนี้นะครับ ของคำว่า first เลข 1 ก็คือ first เติม s แล้วก็ t ลงไปด้วย ต่อไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ลิงตัวนี้ ก็ต้องเป็น second หนูก็เขียน second ลงไป ลำดับที่ 2 ลำดับที่ 3 ล่ะ ก็เป็น third หนูก็เขียนลงไป third นะครับ ลำดับที่ 4 fourth หนูก็เติมลงไปนะลูก อย่าลืมนะว่า fourth เลข 4 นั้นต้องมีตัวย่อ th ตามหลังด้วยนะครับ แล้วหนูก็ทำไปนะครับ จนเติมได้ครบในทุกๆช่องเลยนะครับ จนถึงจำนวนสุดท้าย bottom คือล่างสุดเนี่ยนะครับ tenth ก็เขียนลงไปว่า tenth tenth เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ และท้ายที่สุดของวันนี้เป็น exercise O ในหน้าที่ 14 โจทย์เขาก็บอกว่า color the correct objects คือจงระบายสี color สิ่งของต่างๆ objects ให้ถูกต้องนะครับ correct โจทย์ข้อที่ 1 เขาบอกว่า color the third flower from the left คือหมายถึงว่าให้เราเนี่ยระบายสีดอกไม้ดอกที่ 3 third from the left จากด้านซ้ายมือ left แปลว่าซ้ายนะครับ เราก็นับไป 3 ดอกจากทางซ้ายมือ 1 2 3 เพราะฉะนั้นเราต้องระบายสีดอกไหนลูก ดอกนี้นะ ต่อไปในข้อที่ 2 Color the second car from the right ให้เราระบายสีรถคันที่ 2 second จากด้านไหนด้าน right คือด้านขวา หนูก็นับจากด้านขวา 1 2 เพราะฉะนั้นต้องระบายสีคันนี้นะครับ ข้อที่ 3 Color the seventh star from the left ให้เรานั้นระบายสีดวงดาว ดวงที่ seventh คือดวงที่ 7 จากด้าน left คือซ้ายนะครับ หนูก็นับไปจากซ้ายนะ 1 2 3 4 5 6 และ 7 ต้องระบายสีดวงนี้นั่นเอง ข้อที่ 4 Color the fourth balloon from the left ให้เราระบายสีลูกโป่งลูกที่ 4 จากด้าน left คือด้านซ้ายนะ 1 2 3 4 ลูกไหน ลูกนี้นั่นเอง ข้อที่ 5 Color the third house from the right ให้เราระบายสีบ้านหลังที่ 3 จากด้าน right คือด้านขวาหนูก็นับมา 1 2 และ 3 ระบายบ้านหลังไหน หลังที่ 3 หลังนี้นะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายคือ Color the tenth frog from the left ให้เราระบายสีน้องกบ frog นะครับ ตัวที่ 10 เลย ตัวที่ 10 tenth จากด้านซ้ายมือหนูก็นับจากด้านซ้ายไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวนี้เองนะครับ ตัวสุดท้ายเลย เอาละแบบฝึกหัดในวันนี้นะครับ ดูเหมือนจะมีมากสักนิดหนึ่ง แต่ว่ามันทำง่ายๆนะลูก ขอให้หนูตั้งใจทำโดยดูตามตัวอย่างที่ครูได้บอกไปนะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็สามารถเปิดกลับไปที่คลิปคำอธิบายนะครับ ซึ่งครูได้อธิบายไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำนะครับ แล้วก็ถ้าหากเสร็จแล้วก็สามารถส่งคุณครูได้ในไลน์ที่ครูได้กำหนดเอาไว้นะครับ บอกคุณพ่อคุณแม่ได้เลย ให้ส่งคุณครู ส่งเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อหนูทำเสร็จแล้วนะครับ ภายในวันจันทร์หน้านี้นะ มีเวลาอีกหลายวันนะครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ และขอบคุณท่านผู้ปกครองด้วยนะครับ ที่ช่วยสอนน้องๆในการทำการบ้านในวันนี้ ขอสวัสดีครับ